มาจะช่วยตอบวันนี้มีอะไรมาเล่า
อืม
หนูมีปัญหาเรื่องยีราฟตายค่ะ
ฮะ
ฮะบ้านเธอเลี้ยงยีราฟเหรอ
เปล่าค่ะ
บ้านอยู่สวรรณาเหรอฮะหรืออะไรฮะมียีราฟด้วย
เปล่าคือหนูไปเรียนมาแล้วเขาบอกว่ายีราฟอายุสั้นแล้วเวลายีราฟตายอ่ะเขาจะขุดหลุมยาวๆหรือว่าเขาต้องหักคอยีราฟก่อนแล้วค่อยฝัง
อีผักกาดทำไมมึงไม่ไป search Google
หนู search แล้วมีคนมีปัญหาเหมือนหนูเหมือนกันแต่เขาถามมาเป็นปีแล้วแต่ก็ไม่เขาก็ไม่ได้คำตอบเหมือนกัน
โอเค
ดิฉันพิมพ์เข้าไปแบบง่ายๆใน Google ว่า
ว่า
how to bury a giraffe
เฮ้ยนี่โห
อุ้ยเออนี่เพราะผัก
บทความฝรั่งด้วย
เขาบอกว่าปกติแล้วเอ่อสวนสัตว์เนี่ยมักจะเผาจ้ะ
เอาจบเลยคราวนี้
อ่าจบดังนั้นรู้เรื่องรู้เรื่องเนาะเขามักจะเผานะคะ
เผาเนาะไม่ฝัง
สัตว์โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
แม้แต่พวกตัวใหญ่ๆเพราะพวกเขาไม่มีที่ฝัง
เอออ้าวจบอ้าวสายต่อไปสายต่อไป
เอา
วันก่อนนะคะหนูไปกินข้าวกับแฟนแล้วแบบเวลาจ่ายตังค์แม่ค้าค่ะพอแม่ค้าทอนเงินกลับมาแล้วเราก็จะพูดว่าขอบคุณค่ะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
อืม
คือหนูพูดแบบนี้หนูแปลกไหม <laughs> เพื่อนชอบถามว่าทำไมถึงต้องแบบไปขอบคุณกลับทั้งที่เขาเป็นคนขายให้เราเราเป็นลูกค้าทำไมต้องไปขอบคุณเขา
ไม่มึงมึงอ่ะอีเพื่อนอ่าเรียกอีเพื่อนมาคุยดิมาการขอบคุณคนมันไม่เป็นไรมั้งมันมันมันก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราควรทำมั้งพี่ก็ขอบคุณนะ
ขอบคุณการขอบคุณคือขอบคุณที่เขายื่นของให้เรามากกว่ารับของเขาอย่างงี้ปะ
บอกอีเพื่อนว่ามึงมีปัญหาแล้วนะมึงจะอยู่ในสังคมนี้ยากนะถ้าแค่คำว่าขอบคุณมึงยังมีปัญหาเนี่ย
เออไม่อย่ามาเจ้ายศเจ้าอย่าง
เออไม่ใช่ปัญหาครับผมว่าการพูดขอบคุณเป็นสิ่งที่ดีครับโอเคนะแจมนะ
แจม ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับครับ
นี่เดี๋ยวก่อน
เอาอีกอุ๊ยมันดีว่ะตอบเลยสั้นๆเนี้ย
มันดีมันดีเนี่ยหาอีกสายหนึ่งมา
แฟนเป็นคนที่ชอบสาวแว่นมากๆจนถึงขั้นแบบว่าเนี่ยอยากให้หนูอะปรับลุคเป็นสาวแว่น
เขา
ก็ใส่แว่น
เราไปตัดเลนส์ที่ไม่ใช่เลนส์สายตาเนาะเป็นเลนส์ใส
เออได้ไหม
ใช่
แล้วก็แบบใส่แอปเอาเอาน่ารัก
เออ
แต่หรือถ้าเราไม่อยากใส่เราก็ถามเพราะว่าแล้วถ้ากูไม่ใส่แว่นมึงจะเลิกกับกูหรือไง
เออ
เขาเลือกคบกับหนูที่ไม่ใช่สาวแว่นก็เพราะว่าเขาแบบว่าชอบทัศนคติบางทีเขาก็กังวลว่าเฮ้ยเขาชอบสาวแว่นมากๆจนบางทีแบบเหลียวมอง
ถามหน่อยว่าแล้วเราแล้วตอนนี้เรารักเขามากพอที่เราจะใส่แว่นโดยที่ไม่ได้มีไม่ได้ตัดเลนส์สายตาไหม
คือจริงๆหนูโอเคค่ะหนูไม่ค่อยซีเรียสกับการแบบปรับลุคอะไรเงี้ยแต่หนูก็บอกเขาว่าบางทีหนูก็แอบอึดอัดเขาแบบเฮ้ยลุคเราไม่เข้ากับสาวแว่นด้วยความที่หนูว่าเป็น
อ่าอ่า โอเคโอเค
อืม
คนผิวเข้มแบบผมอยากโตอะไรอย่างเงี้ย
ม
แพนจ๋าแพนีจ๋าแพนจ๋าใส่บางวันบางลุก
แต่ถ้ามันไม่ใช่ตัวเองจริงๆเขาควรจะรักที่แพนเป็นแพนดิสมมติแม่งใส่แว่นไปสักพักใช่ป่ะแล้วแฟนบอกว่าเฮ้ยแพนอย่าถอดแว่นอีกได้ป่ะชอบมากเลยเงี้ย
อ่า
เขาก็บอกประมาณว่าไม่ต้องใส่ตลอด
อืมโอเคงั้นจบจบนะคะแพนโอเคไหม
เออนั่นแหละนั่นแหละ ทำให้เขาไม่ยากไม่ยาก
งั้นรู้เรื่องโอเคเนาะ
โอเคไป
ค่ะสวัสดีค่ะแพนไป
สวัสดีค่ะ
มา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 อีกสายมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโหเสียงน่ารักจังเลย
ก็วันนี้อยากจะมาปรึกษาพี่ๆเรื่องเกี่ยวกับนาฬิกาปลุกค่ะเออหนูอยู่กับแฟนนะคะแฟนเนี่ยเขาจะต้องตื่นหกโมงถ้าไม่ตื่นหกโมงคือแบบสายแน่นอนตอน
โอเค
คือทำงานคนละที่กันต้องตื่นตอนประมาณเก้าโมงครึ่งเนี่ยค่ะเขาก็เป็นคนที่ตื่นยากมากค่ะพี่
ครับ ครับ
<laughs>
ตอนแรกเลยอะต่างคนต่างตั้งปลุกของตัวเองก่อนเขาก็จะเป็นพวกประเภทตีห้าสี่สิบห้านอนต่อได้นี่หว่าลืมตามาอีกทีนึงอะพี่ก็หกโมงครึ่งแล้วทีนี้ก็เลยเปลี่ยนว่าเอางี้เธอก็ตั้งนาฬิกาปลุกของเธอไปฉันตั้งนาฬิกาปลุกของฉันเพิ่มให้เธอละกันปรากฏว่าเขาอะ
อืม
ไปคว้ามือถือหนูมาพี่มาไว้ที่เตียงฝั่งตัวเองใช่เขาไม่อยากให้ปลุกมันจะมีจุดที่พีคที่สุดคือเขาอะลบนาฬิกาปลุกของหนูออกก็ทำยังไงจะให้แฟนสามารถตื่นได้ตรงตามเวลาสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ มาหาวิธีตื่นหาวิธีตื่น
บางครั้งถ้าผมต้องออกเช้าจริงๆแล้วก็คือลงมานอนโซฟาเลยหนึ่งคือมันไม่สบายเกินไปแล้วมันจะตื่นง่ายขึ้นเปิดพัดลมด้วยแล้วเราจะตั้งปลุกตั้งแต่ตีสองหรืออะไรก็เรื่องของเราแล้วทีนี้สองคือลองเปลี่ยนนาฬิกาปลุกครับไอนาฬิกาปลุกแบบโบราณผมว่าตื่นสุด แล้วเวลาวางให้วางใต้เตียงแบบประเภทที่เราต้องลงมาลื้อลงมาล้วงเพื่อกดปิดอะควานเจอตื่นแล้วข้อสามคือมันมีหูฟังครับคือเป็นหูฟังสำหรับคนนอนยากแต่ข้อดีของมันคือมันจะอยู่ในหูของเราและตั้งปลุกในหูได้
อืม อืม
ของหอมเหมือนเผือกเลยค่ะ
ไอ้ยะง่ายจัง
ของลูกกอล์ฟของลูกกอล์ฟสั้นๆเลยค่ะจริงๆแล้วลูกกอล์ฟรู้สึกว่าไม่ต้องปลุกแล้วค่ะเพราะอะไรคะยิ่งปลุกอย่างนี้ไม่ได้เรียนรู้ค่ะมันเป็นชีวิตเขาหรือเปล่าที่ต้องไปทำงานไม่ต้องปลุกค่ะให้เขาเห็นความสำคัญของเรื่องเวลาด้วยตัวเขาเองค่ะบางคนน่ะเราช่วยฝึกความรับผิดชอบให้เขาไม่ได้ทางเดียวที่จะทำให้เขาเห็นความสำคัญของเวลาค่ะ
กันค่ะ นะ
อืม
คือต้องให้เขาเรียนรู้ด้วยตัวเองค่ะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ